กองบัญชาการกองทัพไทยนำโดยพันเอกเกียรติศักดิ์พรหมตวงผู้บังคับหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ ห้าสิบสี่ สำนักงานพัฒนาภาค ห้า หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาลงพื้นที่ ห้า หมู่บ้านในเขตอำเภอกาบเชิงอำเภอปราสาทและอำเภอสังขละจังหวัดสุรินทร์เพื่อตรวจเยี่ยมและติดตามความคืบหน้าโครงการขุดลอกแหล่งน้ำบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชนประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โครงการขุดลอกแหล่งน้ำดังกล่าวมีวัตถุประสงค์เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการกักเก็บน้ำให้สามารถรองรับการใช้งานได้อย่างเพียงพอทางด้านการเกษตรและอุปโภคบริโภคอีกทั้งยังช่วยเหลือประชาชนที่ประสบปัญหาการขาดแคลนน้ำลดผลกระทบจากปัญหาภัยแล้งและแก้ปัญหาอุทกภัยที่อาจเกิดขึ้นในอนาคต จากการดำเนินงานคาดว่าโครงการนี้จะช่วยเหลือประชาชน เจ็ดร้อยยี่สิบแปด ครัวเรือนหรือ สองพันสองร้อยสิบหก คนและสามารถสนับสนุนพื้นที่เกษตรกรรมรวมกว่า สองพันแปดร้อยแปดสิบสอง ไร่ให้มีน้ำเพียงพอต่อการเพาะปลูกสร้างเสถียรภาพด้านการผลิตและความเป็นอยู่ของเกษตรกร